สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวดอนหอยหลอดนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ เป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพ อีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนหน่อย ตอนนี้มาจังหวะที่น้ำทะเลขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เลยไม่เห็น การหาหอยหลอด เอ่อ เนี่ยนะครับ ลานแถวนี้เลยนะครับที่เลยเสาปูนที่ปักอยู่ ตรงกลางน้ำนะครับน้ำจะลงแห้งเป็นเหลือเป็นขี้ อ่าเป็น ขี้เลนเลยนะครับแล้วก็หาหอยหลอดกัน ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ๆสิบเอ็ดโมง น้ำขึ้นหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมี มีเรือนำเที่ยวนะครับ มีเรือนำเที่ยว นู่นก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับของปากแม่น้ำแม่กลองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านปากแม่น้ำแม่กลองกันนะครับ มีลานจอดรถให้เรียบร้อยเลยนะครับช่วงนี้มาวันศุกร์ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่นะครับใครอยากจะนั่งเรือ นั่งเรือพาเที่ยวนะครับก็จะมี ตามนี้เลยนะครับเรือบริการพาเที่ยวเหมาลำ ดูตามนี้เลย มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวไปดู
เที่ยวชมกันได้นะครับ
ครับผม
ไปดูปูก้ามดาบธรรมชาติสองฝั่งคลองระบบนิเวศ
อ่าปูก้ามดาบนะครับ
บ้านชาวประมง
หมู่บ้านชาวประมงนะครับเขาพาเที่ยวนะครับ พาเที่ยว เดี๋ยวดูป่าแม่น้ำแม่กลองนะครับวิวสวยนะครับ วิวสวยมากเลย ใครอยู่เขตกรุงเทพใกล้เคียงนะครับมาเที่ยวได้เลยนะครับดอนหอยหลอดนะครับ นั่นเสียงชาวประมงจุดประทัดนะครับ เพื่อ ขอพรในการออกหา ปูปลานะครับนี่ครับป่าชายเลน ตรงนี้เลยนะครับเป็นปากแม่น้ำแม่กลองนะครับเพื่อนๆวิวสวยมากเลยวันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ลมพัดชิวๆ ฝั่งโน้นไปอีกตำบลหนึ่งนะครับ นี่ครับมี เรือเห็นอยู่ไกลๆเลยนะครับ เรือประมงนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับวันนี้มีหมอกอ่อนๆนะครับ คลื่นนิ่งๆ ที่ดอนหอยหลอดนะครับก็มี ศาลของเสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ครับ ชาวเรือจะ เคารพบูชากันมากนะครับ เป็นบิดาของทหารเรือ อันนี้ก็มีปืนใหญ่คู่อยู่หน้าทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่ครับ นี่คือองค์หลวง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ใครมาเที่ยวก็กราบขึ้นมากราบนมัสการได้นะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับดูมาบอกหมดนะครับ วันนี้ อยู่ในช่วงท้ายสวนชวนเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ